นะลูกแม่ถ่ายวิดีโอแน่ดูธีโอ ไหนคุยกับแม่หน่อยสิลูกอะ ไหน ไหนลูก ธีโอ คุยเลยลูกเออเหรอดะเลยเหรอลูก นะ อืม อืม ธีโอโม้หน่อยสิลูก โอ้ย ไหนดูหน้าชัดๆสิ หน้าเหมือนใครธีโอหน้าเหมือนใครลูก โอ้ โอ้ตีหัวตัวเองด้วยโอ้ โอ้เดี๋ยวแม่ไปลง YouTube เนอะ ลง YouTube ให้ป้าป๋อมดูนะลูก เอาไหม ดีเปล่า ฮะ ไหนคุยอะไรสิลูกพูดสิ เออ เออ